ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่ 25 พฤษภาคมครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานโตคือเก่าครับพี่น้อง ครับวันนี้สายเดียวสายเส้นครับ ไอ้ดินแล้วก็ไปหาเห็ดเพาะแต่เช้าๆครับแต่ตี 4ว่าซั่น <laughs> ครับบ่าวมาบ่ทันครับบ่าวก็เลยแต่เขามาหาหน่อไม้ผู้เดียวครับพี่น้อง ครับไปตามบรรลุนน้ำบ่าวครับพี่น้องว่าสิหน่อไม้น้อยใหญ่บ่เลือกสิไปผูกพ่อเฮ็ดอีกบ่ครับครับไปลุ้นน้ำบ่าวไป ลุย ครับพี่น้องก่อน ครับ อุ้ยครับมีแต่ ครับครับขาดนะครับ บักหลายนอนครับพี่น้องมันกำลังโผล่บักยางครับ น้ำเอาออกบนเลย ครับทำไมกินน้ำฝน เริ่มโผล่บักยางครับพี่น้องบอก ครับนะ พี่น้อง ครับนี่ก็งาม ไปทำครับ โอ้ เตรียมบาวกับคมมาเลย ครับ ครับเพิ่นเป็นหากเพิ่นครับพี่น้อง หากเพิ่นหลายแถวนี้ดินแถวนี้ ขาดแล้วครับ สามหนอ มีตัดเอาเลย ครับขาดแล้ว ครับตอนนั้นอยู่ พุ่นละ พุ่น แบบหลายนะครับครับตอนนี้พี่น้อง หากันเลย ป๊าดครับในไหนก็มีเลย ครับโอ้ยในไหน ครับขาดแล้ว ป๊าดงามงามเลยครับ ครับพุ่นละ ครับแล้วหนึ่งครับคุณครับพี่ครับพี่น้องสองเต่า ครับเอาไปด้วยครับ ครับ สับมาเป็นลำเลย ครับอยู่ไหน ครับ พูดละงามเลย ครับบอกดีครับพี่น้อง ครับพี่เต็น แมงเต่างามครับขึ้นได้เงาครับพี่น้องครับพี่ ปลายมันจะใส่เบิ่งกันนะ คือปลายคนเอาไปกินแล้วบ่ ครับเสียมบ่าวก็บ่ค่อยเข้าปานใดพี่น้อง นี่ พาดหมุนบ่นี่ครับ พาดหมุนเขาได้ พี่น้องเอ้ยคำพอมึงน้ำเบา ครับพี่ละ ไปกันพี่น้อง นี่ซ่อนเขามาพี่ มา ครับละ ครับป๊าดครับ อุ้ยครับงามเลย <laughs> ครับที่เตาหนึ่งครับพี่น้อง ครับ นะครับนี่ละ ป๊าดครับพี่น้อง ก้อนหนึ่งครับพี่นี่ ลงมาครับ ไป เดินต่อ ครับแม่งก็เป็นสูงเลย ครับตัวนี้แม่ง เอาไปเลย นี่ครับ พูดละ งามครับ เอาเพจอัดถุงใหม่โอ้ครับสุดยอดเลยครับ ครับขาดนะ ครับที่ใดครับ มัน ครับนะพูดละ งามงาม ครับที่เราหนึ่งอยู่ไหนพี่น้อง ครับนะ ว้าละ โผล่กันนะครับ ครับเป็นเต่าครับเต่างาม ครับขาดนะครับ สวยๆเลย ว้าดครับ ครับขาดนะ ครับนะ ครับข้างล่างนี่ก็มี ครับสองหน่อ เป็นหน่อเต่าครับ ครับขาดแล้วครับ ครับเห็นกันลำทองครับพี่น้อง ที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเป็น ครับนะ ครับ งามเลย แบบนี้ให้กระโปงกับพี่น้องโมใหญ่เป็นไง ดูละ หน่อเต่าคนงามครับพี่น้อง ครับขาดเลย เวลานอนหนึ่ง ครับข้างในพี่ก็มี กลับแล้วจะหนอบวกไงครับ ครับครับ ปาดครับมีแรงงามครับ ครับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวโตครับประจำวันที่ 25 พฤษภาคมครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้พออยากพอกินอยู่ครับ มาดครับแต่ละกอพี่น้อง กำลังโผล่บักอย่างครับบ่าวโตสิได้กลับนะครับ ครับก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องครับนะ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ ครับก็สิได้กลับนะครับ ครับบ่าวโตขอบคุณเด้อครับอีพ่อแม่ครับเอ่ยอายชายหญิงสุผู้ทุกคนครับที่เข้ามาเบิ่งมาแยงครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ที่ยังให้กำลังแรงเอิกแรงใจครับบ่ว่าที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับพี่น้อง ครับฝากไปแน่กันแล้วกันครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับไอดินห้อยดินอีสานครับสาวเมฆอีสานพาเลาะ ครับบ่าวบอยแดนถิ่นอีสานครับฝากให้อีพ่อแม่ครับเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวแน่กันแล้วกันครับ ครับทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ครับมีความหมายเสมอครับพี่น้องครับพอได้มีแฮง สู่ต่อพอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปสู่อีพ่อแม่เฮาเบิ่งครับในแนวใดกสิหาสู่เบิ่งครับ ครับขอให้พ่อแม่น้องครับอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขุทุกคนครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ